ใครกดเลยคอมกู
ออกไปทำไมอ่ะ เป็นบ้าเหรอ วะ โอ๊ย นั่งให้มันดีๆสิ
ไม่กูปิดไปหน้าจอ ของแรกแล้ว กูไม่ปิดก็ได้
กดได้ยัง โอเค ตอนนี้ใครภาคพี่อุ่นภาคไหม
เดี๋ยวพี่สั่งเอง
เฮ้ย เกมเกมเงียบจัดเลย
แล้วก็คือเขาเงียบ
ไอ้บอส มาภาคมาภาคแค่มาภาคค่าเวลาดิ
บอส ตะกี้นี้ยีนบอกแป๊บ
อะไร ผู้ชัปเปอร์บอกให้สามตาไปเลย
บอกแป๊บว่าทำไมทำไมไม่กด
ก็รอจบตอนนี้แล้วก็ตอนพวกเรา
หาผู้ ขอตึงๆนะครับตอนนี้ขอตึงๆนะครับ สีสีอะไรแบนวะ สีเขียว สีเขียวแบนไปแล้ว
ถ้าคุณแล้วค่ะวันนี้
สีเหลืองได้แบนอาคีร่าไปแล้วครับ สีเขียวก็แบนบัตเตอร์ไฟไปนะครับผม
เกมนี้สุดหรอ
นี่ครับสี สีเขียวก็แบนแวนนะครับ คลิกแบนไปแล้วนะ ฮะ อะไร
ไปแข่งปีหน้าไง
ไอ้พวกที่มาแข่งคือพวกที่
อยากอยากจะไปเล่น
เจ็ดสิบดาวบวกบวกอันนี้คือขั้นต่ำของเขา
ว้าว
แล้วก็
โอ้ย
ดีกว่านี้เล่นกว่าดีกว่าที่เราเล่น ฮะ ลองเข้ามาดูดิเดี๋ยวเกมต่อไปก็เจอแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไอดีมารวมไว้ที่กูเดี๋ยวกูให้เพื่อนกูเล่นให้ แล้วก็ทำเป็นจับโทรศัพท์ไป เอามารวมไว้
แบนเอตัวตึงๆ
ไอ้เหี้ยมันแบนไปเรื่อยปะ
เออ
แล้วก็ทำ
ส่วนส่วนมากน่าจะแบนตัวเลื้องกันส่วนใหญ่ ส่วนแวนก็เช่นเคยนะครับตัวแบน นะครับพี่พี่ยินของเรานะครับ จะหยิบตัวอะไรมาเล่นนะครับผม คิดคิดว่าเขาหยิบอะไรเดียน่าเดียน่าเขาเล่นมา
เก้าอี้พร้อมทุกเคาน์เตอร์เลย
โหดโหดโหด
ไม่ไม่พับ ผมทำประจำใช่ไหมพี่อุ่น เทลใช่ไหมเทล
อุ่นช่วยบอกกูทีว่านี่คือภาษาอะไร ตอเรีย
โอ้โห
คิดจริง
อ๋อ มันเป็นสี มันคือโค้ดสี แต่เครื่องพี่น่าจะไม่รองรับ แล้วก็เกมก็กาก มันคือโค้ดสี
จริงปะจริงปะยาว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 
ใช่ มันคือโค้ดสี
อะไรวะ
ไอ้นี่ไงดอเรียมันบัก บักโค้ดสี
เอ้ย โหดว่ะ เอ๊ะ หยิบอาญามาวะ
พอเถอะ
เมื่อไหร่จะเลือกเสร็จวะเฮ้ยอย่าลีลาดิ
กู
เฮ้ยอาญา
ขอเร็วๆครับขอเร็วๆครับอุ้ยเวเลสครับผมเขาเขาเปิดเวเลสมานะผมนะ
สกิน
เวเลสกับอาญาผม
เออครับผมนี่
แน่นอน
ครับผมยังไงจังหวะนี้
ไม่เข้าใจครับแหวแหวแหว
จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงมีประเด็นแล้วยังไง
ยังไงครับยังไงครับมีประเด็นแล้วครับผมลุยครับผมมีหน้าครับยังไงครับสองสองตัวนี้ครับเขาจะเลือกตัวอะไรครับผม
เมื่อผมปิดได้ปาล์มอ่ะผมพูด
เลือกเลือกเถอะพี่พี่ครับเลือกเถอะพี่ขอร้องครับผมอยากเห็นแล้วพี่ เลือกเถอะครับ
จี้แล้วอย่างเงี้ยยังไงก็หยิบ ไม่หยิบให้เตะปากไอ้บอสเลย
อะไรนะผม
หรือจะหยิบ
ไม่หยิบให้เตะปากไอ้บอส
หยิบหยิบมีหน้ามา off แล้วหยิบลูอี้มา support
เออได้ไม่หยิบเตะปากมันดิ
อย่าเตะผาผมเลย
ประกาศพิซาร่าอยู่ที่ไหน ก็คืออยู่นี่
ฝากขึ้นอิสาราด้วย
หยิบ carry อย่างยอนมาครับผม
อยาก
เล่นหนึ่ง
ผมก็อยากไปส่อง อย่าลืมผมก็เด็กเก่านะ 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 เปิดสแกนไม่รู้
ผมยกไมค์ฟรี E-Sport ให้คุณเลย
ไม่อีสปอร์ต เฮ้ย
ที่มันหน้าหล่อๆใส่ไม่ใส่หน้ากาก
เข้ากลุ่มมา
เหมือนเล็งมาเป็นทางด้านของบอนนี่นะครับ
ลักลอบเข้ากลุ่ม
และทำการปิดทางด้านของฟอร์เรนไปนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์เรนสามารถชนะ ของฝั่งตรงข้ามได้หมดเลยนะครับ
ยอน
ก็ขออภัยครับสามารถชนะทีมตัวเองได้หมดเลยนะครับ ทางด้านของฟอร์เรน และพยายามจะจี้ทางด้าน carry นะครับ และเล็งมาเป็นสจวต
อย่านะ
เล็งมาทางด้านของสจวตและ เหมือนจะพยายามจี้ทางด้านของ fighter ให้เหลือตัวเล่นที่น้อยที่สุดนะครับ สิ่งที่ขาดอยู่ตรงนี้คือทางด้านของ ทีมด้านขวาครับ หรือว่าทีมสีเหลืองนะครับ ยังขาดทางด้านของ damage ที่ มีระยะประมาณนึงนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วเหมือนแบนไปทางหยานก็ลองกดดูสิ
ตัวนี้
อ่าแล้วเหมือนแบนมาทางด้านของไฮยาเตะมานะครับ พยายามจะจี้ carry
โอ้โหโหโห นี่เลยพี่ตุ๋ยเลย มันมันได้ไหม ถ้าเจอตัวซีซีนะ
ขณะนี้เวลาก็ล่วงเลยกันมาไกล แต่ก็ยังไม่แบนสักทีนะครับ รู้แล้วว่าทีมอื่นรออยู่ แต่ก็ยังไม่แบนนะครับ
โปเกมอนอยู่ไหนมั้ย อยู่ไหน
และเหมือนจะเล็งทางด้านของเซนิสมา แต่ยังไม่กดนะครับ พยายามจะเหมือนทางนี้จะจี้ทางด้านของป่าแล้วนะครับ แต่ยังไม่ยอมเปิดตัวนะครับ หาตัวละครที่ดีที่สุดให้กับทีมตัวเอง
ล้านล้าน
และเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ควักหน้า
เหลือเวลาอีกไม่มาก และจี้มาเป็นทางด้านของชานิสนะครับ
พี่กีตาร์เวอร์เกินไป
ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้าง make sense นะครับ เพราะว่า
เวอร์เกิน
ทางด้าน mobility ของทีมนู้นเนี่ย ถ้าเทียบกับทีมนี้แล้วเหมือนจะ ไม่มากเท่าไหร่ ไม่มากพอที่จะหนีซานิสได้
หน้าตกไปแล้วครับ
และเล็งมาในด้านของ คิว ไอ นะครับ ฉี
เฮ้ยซานิดแล้วเอามา
ที่ไปทางด้านฉีกับโมเลนนะครับ
เอามา คอมโบกับตัวไหน
และจี้มาเป็นซาต้าหรือเปล่า แต่ไม่น่าเป็นซาต้านะครับ เอ๊ะ มันจะมีเห็นตัวอะไรแวบๆแล้วฉลามงับคุณนะครับ จะหยิบหรือเปล่า อาจิเบนเบนความสนใจมาทางเอรันดอร์
เลย เขาจะเอาซานิสมาสู้กับใครวะ
และนาคอส
เขาจะเอาซานิสมาสู้กับใครวะ
จะเล่นนาคอส
นาคอส ถือเป็นตัวที่น่าสนใจมากในทางด้านของนาคอส
อ้าว
และและแบนและและทางได้หยิบทางด้านของ
ฮะ
โซละมานะครับ
พี่ชายอยู่แรงใช่ไหม
โซละอาวิ
เพิ่งกลับมาเล่น
เทล
พี่อุ่น
และหยิบเทลมานะครับ อย่างนี้ ถือว่า
เลขห้องอยู่ในนั้นแล้ว
ความได้เปรียบเนี่ย ต้องยกให้ทางด้านของทีมสีเขียวเลยนะครับผม เป็นพิกที่ดีมาก
เลขห้องอยู่ในนั้นแล้วไม่ก็รอ เชิญ เล่นไหมครับ
คอจะขาด ไม่ชัวร์เลยอะ
ทำไมฉันรู้สึกตัวคุณร้อนๆ
ไม่สบายไม่สบาย
ทำไมคุณไม่กินยา
ยา ยาก็ไม่
ได้ผมมียาอยู่สองแผงเอาไหมให้หมดเลย
ยา ยา ยาระงับประสาท
โอ
โอ้ย้แรงมาก
ย
แปดสิบสองหรอ อ๋อจิ๊บ
เฮ้ยอะไรกัน
ขโมย ไม่ได้ขโมยนะเอาให้เห็นต่อหน้าเลย
เอ้ยเมทาสิทธิ์เชิญเลย
ชาร์จไม่ติดด้วย
รอเกมเริ่มนะครับรอเกมเริ่ม
แล้วชาร์จไม่ติดด้วย
ผมเชิญเมทาสิทธิ์แล้วอ่ะ
ชาร์จไม่ติดเลย
เขาไม่คุณขโมยชาร์จ
มันชาร์จไม่ติดอ่ะ เรื่องจริงนะเนี่ย แย่ละ มันติดปะวะมันพังแล้ว
มันไม่ได้พังโทรศัพท์กูพังหรือเปล่า
ไม่พัง
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
แย่ละ
เหลือสองเปอร์เซ็นต์
กดเลย
เกมจะเริ่มแล้วเกมจะเริ่มแล้ว
สองเปอร์เซ็นต์แล้วมันต้องใช้ด้วยเรื่องของเรื่อง
เกมเริ่มแล้วครับ
ไม่ได้อ่ะ ยอมไม่ขโมยก็ได้ นี่ไงเห็นไหมพัง
เอ้า มาพักละ ตอนนี้ที่เลเวลหนึ่งทุกคนกำลังชิวๆสไตล์ชิวกาย
เราตรงกลางตรงกลาง
แล้วดูเหมือนเลนบนจะไฟกันแล้วนะครับเอาแล้วกล้องกล้องแพนไปไหน และนี่แหละครับ
ตั้งเสียงแหลมมาก ตั้งเสียงแหลม
มันเวเลส first blood ไปครับจังหวะนี้
ขอขอห้านาทีจบเลยได้ปะ อยากเล่นแล้ว
เออไฟเดียวจบเลย
เฮ้ยบอสจะปั่นสล็อตเหรอ
มันมีล้อนะปาล์มอยู่ล้อ
และดูเหมือนเลนล่างจะมีเรื่องหรือเปล่าเทลนายืนอยู่คนเดียวนะครับ และมีหน้าเหมือนจะเกี่ยวแต่เกี่ยวไม่โดนครับผมตาเหล่หรือเปล่า
มาแล้ว
อยู่ห้องตัวเองห้องไหน
อาจเป็นได้
ใช่ไหมบอส
อาญาลงมาเลนล่างครับโดยไม่รู้เลยว่ามีคนดักรอเขาอยู่ ตอนนี้เขาแกงกันครับฟังซีเลยนะ ช่างมัน
เฮ้ยไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ยโดนโดนแย่งโดนแย่ง
อ่ะแล้วเหมือนชีกับเวเลสจะจะไฟกันนะครับ
ก็อยากเล่นก็ตรง
ชีจัดการเวเลสไปเรียบร้อยแล้วทางด้านซานิสก็มาฆ่าชีต่อ แล้ว แล้ววันนี้เลนล่างไฟกำลังครับชุลมุนมากเวอร์ เทลนัสจะตายไหม
กินแล้วรอดเลย
ไม่ตายครับดวงดีเกิน ทำบุญด้วยอะไรอ่ะ
ทีมน้อยมีแทงกันนะ ทีมน้อยมีแทงด้วย
อันนั้นสีอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอก
สีเขียวแล้วดูเหมือนสีเขียวจะเอา มังกรสีเหลืองนะครับ
กูสายสมดุลหมดทุกคนเลย
ทีมโคตรเท่อะ
เอาแต่ว่าแต่ว่าแต่ ว่าว่าว่า
แล้วดูเหมือนทางด้านคุณศิลวิทย์จะโดนฆ่าหรือเปล่าไม่โดนแต่เสียฟิกเกอร์นะครับ
เอ้ยพี่เมธาดู พี่เมธา
เนี่ย
เหมือนเลยเหมือนเลย
แล้วตอนนี้ลิเลียน่ากำลังจะเวทป่าฝั่งทีมตรงข้ามนะครับแต่เหมือนจะ
บอสเอาให้ดู
จะ
โคตรโคตร
จะจะไม่ได้
ไอ้บอยแม่งบูลลี่
บูลลี่อะไร
ทำไมตัวละครนี้
ไอ้บอยขี้บูลลี่ ไม่มีใครปาจริงเหรอ
โดนแย่งอ่ะป่ามันมันล้าอ่ะ
น่าจะไม่มีใครไปอยู่ล่างจริงหรอ
มาแค่คนเดียว
โดเรมีฟาซาลาที
เอาพี่มีพาไปอยู่ล่าง
เล่นเหมือนที่น่าจะเอา
แล้วป่ามันแย่งกันสองตัว
เทล กับมีน่าแล้วก็ได้ ให้นักพากย์มันจืดจังเลยอะ
อ่าเหล็กเป็นก้อนเหล็กเป็นบล็อกอ่ะ
เจ็บคอจัง
สี่อัน แล้วก็ไอ้นั่นหนึ่งอันไอ้ ตะคอกแกะสลักแล้ว
แล้วดูเหมือนเลนบนจะเอาป้อมนะครับ ชีจะไปกันทันหรือเปล่า
เออ
มันมาล่างสามตัวพี่จะไหวไหมไง
นี่กูหนีดีกว่า
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังชิวๆ
กระโดด
ไปด้วยไปด้วย โซมันดักกุ้มทำไมมึงไม่มาช่วยกูหรอไอ้สัส เฮ้ยมึงกูจะตายแล้วอีมึงมาช่วยกูดิ
และดูเหมือนอาญาจะเกาะเวเลสนะครับ
จะตายแล้ว
และดูเหมือนฉีจะดักหรือเปล่า
มันจะเฟิร์สโกน่ะไอ้เหี้ย
ฉีจะเอาไหม และดูเหมือนฉีจะเอานะครับ พุ่งเข้าไป
แย่ไปแย่เลย
แล้วก็ผลัก เออ ผลักช้าไปหน่อยนะครับ
เฮ้ยล่างมาดูล่างหน่อย
โดนสวนจังหวะนี้เป็นไง
กูต้องการ
ปั่น
เด็กล่าง
เวเลสปั่นนะครับ ปั่น เออ จบ ผลักช้าไปก็งี้แหละ
กินอะไรต่อ ไปกิน ได้อยู่กับพี่
ดีดีน่าก็มากันบนนะครับตอนนี้ มากันแทนฉีที่เพิ่งตายไป
มึงโดนกูแล้ว
และดูเหมือนฝั่งสีเขียวจะมาเวท
เนี่ย
บัฟฝั่งสีฟ้า แต่ก็ไม่เอาละ
สัตว์เอ้ย กูยังไม่ห้าเลยเนี่ย
สวัสดีน้องพัดหุ่นมีของเราจะกันป้อมกลางนะครับ ต้องพูดประวัติ
โดนแล้วแพ้
อีเอฟโซมึงเอ๋อเนี่ยมึงไม่ไม่ไปขัดไอ้เหี้ย
เจ็บคอเลยอะ
เฮ้ยมึงก็ถอยเอฟโซมึงหิวอะไรเอฟโซเฮ้ยเพื่อนกูโง่จังวะไอ้สัส
มันจะหมดวันก่อนที่สีเหลืองจะได้แข่งครับ
กูตายอีกแล้วไอ้สัสไม่มีใครมาช่วยกูเลย มีตัวขี้แอคไปบนกัน
ยังไม่เกิด
มาลาแล้วจ้า กูไม่ได้กดดันแบบกูกูกดมึงไม่กดมึงยอมมึงยังไม่กูแค่มึงไม่ต้องกด ไม่จำเป็นต้องกดด้วยซ้ำแต่กูต้องกด มึงลองกดดิมึงไม่ได้ปรับหรอกให้มันไม่ต้องกดตาม
กดตอนนั้นไม่พอเปลี่ยนมาแล้วมันไม่มีที่วางจบเลย มีด้วยเหรอ พูดน่าเหี้ย รับจริงๆ
อะไรวะ
เยอะจังกินโลสี่ตัว
หยุดเถอะ อาโด
ต้องไปดันคิวต้องไปดัน ไว้ไว้รับไม่ได้ไว้
อะไรไม่ได้รับ
ไว้ไว้ไว้
ไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้รับ ตัวจะแตก ฟิกเลยตัวรู้ท่ามากู เชี่ย ไอ้สัส มีห้าสิบในตัว
ยังไม่เซ็ง
โตอันนี้ขอชุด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  ไอ้สัส แล้วปิดไอ้ที่อะไรอ่ะ ขอชุดขอชุดขอชุด
พี่หุ่นตั้งห้าสิบ แล้วทำไมจู่ๆทุกคนก็ไม่พลาด
เฮ้ยกูเป็นแครี่เว้ยกูยิงกูยิงกูเตะ เปิดแล้วเว้ยกูเปิดแล้วเว้ย กูตัวสวยมากตัวสวยมาก อืม เออ เหี้ย นี่กูเมกาคิวเว้ย กูถอยดีกว่าถอยดีกว่ามึงเกงก้ามา เกงก้ามันไหลได้เรียบร้อยเรียบร้อยกูเกงก้าไหลเรียบร้อย เอาแล้วไง มันเอาเนกุซ่าแน่เนาะ
ไม่น่าเหลือ เฮ้ยมันไม่เอา
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
โอ้ยกูโดนกูโดนทีมเดินกัน
จบแล้วไปเตรียมตัว
มา
พอสามศูนย์ปะ
ค่อยให้สีเขียวเข้ามาครับ
โอ้ย
ใช่แล้วไปเตรียมพร้อม ไปกันเถอะพี่กีตาร์ไอพี่ไม่ไปบอกเจจี้พี่อีกรอบ โอ้ยยังไม่ได้ลง stream